บัดนี้ก็
ครับผม
ได้เวลา ของการซักถามเนี่ยจำนวนมากมายแล้วเราก็ได้รูปภาพที่ท่านได้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นภาพที่เรา นำลงมา จากโบสถ์หลวงพ่อเงิน ภาพที่ทางเจ้าอาวาส นำลงมาจากโบสถ์หลวงพ่อเงินทั้งหมด ก็ถ้าผมจำจำนวนได้เนี่ย มีจำนวนที่เป็นพระที่มองแล้วไม่ทันยุคเนี่ยหรือว่าไม่ผ่านเนี่ยประมาณ สามสี่ ภาพ
ประมาณนั้น
นะครับเพราะดังนั้นเนี่ย เขาเดินทีมงานนิดนึงฮะ คืออย่างนี้นะครับ คือดังนั้นเนี่ยถ้าท่านผู้ชมเนี่ย ถ้าท่านได้รู้จักหรือว่ากระจายข่าวไปในวันนี้เนี่ยวันที่เจ็ดเนี่ยคือวันมะรืนเนี่ย เราจะมีบริการเช็คพระ ฟรีนะครับที่นี่ เช็คฟรีนะฮะเราเดี๋ยวกรรมการเนี่ยที่ท่านหลายๆท่านที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย ก็จะมานั่งอยู่ในบริเวณนี้แล้วท่านก็นั่งเรียงแถวต่อมาเลยเนี่ยมันเก้าอี้เราจัดไว้ให้แล้ว นะครับก็นั่งเรียงแถวต่อมาเช็คพระฟรีครับ แล้วท่านก็พระมาให้ผมให้ทางกรรมการดูดูเสร็จก็กลับบ้านไป แต่ถ้าดูเสร็จแล้วก็ติดใจบอกว่า อยากจะสมัครประกวด ท่านก็หยิบบัตรประชาชนของท่านขึ้นมาคู่กับพระ แล้วก็บอกผม เดี๋ยวเราก็จะถ่ายรูปของท่านพระของท่านคู่กับบัตรประชาชน พระองค์นี้ผ่านการดูแล้วว่า อยู่ในยุคของหลวงพ่อเงิน พร้อมที่จะประกวด แต่ว่าจะสวยหรือไม่สวยต้องดูของคนอื่นด้วย นะครับสวยหรือไม่สวยต้องดูของคนอื่นด้วยดังนั้นเนี่ย ก็วันที่เจ็ดหรือวันที่แปดธันวาเนี่ยคือวันมะรืนเนี่ย ก็ขอให้ทุกท่านได้มาพบกันที่นี่ตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาเป็นต้นไป ถ้าท่านใด อาจอยากที่จะสมัครแข่งขันแล้วก็ได้ใบ ประกาศนียบัตรว่า สวยงามในอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามอะไรเนี่ยแต่ละแบบเนี่ยนะครับทั้งหมดมีสิบเอ็ดแบบเนี่ย แต่ละแบบก็มีประกาศนียบัตรให้แบบละสามใบคือรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามทั้งหมดสามสิบสามรางวัลสามสิบสามใบก็ขอเชิญให้ทุกท่านเอาพระมา มาให้ทางคณะกรรมการของเราหรือส่งเข้าประกวดได้สำหรับวันนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้ครับขอขอเรียนเชิญครับมีคำถามมีกันใช่ครับ อ๋อ สำหรับ เช็คพระนี่ฟรีแต่ให้จะประกวดเนี่ยสองร้อยทำบุญเข้าวัด นะครับสองร้อยทำบุญเข้าวัด ถ้าประกวดได้เราก็จะออกประกาศนียบัตรเป็นประกาศนียบัตรอิเล็กทรอนิกส์ท่านยิงของท่านได้เลย ยิงแพร่เผยแพร่ในประเทศไทยได้เลย นะครับถ้าท่านปรารถนาที่จะมีใครปรารถนาพระของท่านท่านก็เจรจากันเอง ไม่ต้องห่วงนะครับก็อันนี้คือการทำงานของสโมสรของเราในปีแรกนะฮะปีนี้ปีแรก
ตามภาพเป็นหลวงพ่อเงินบางคลานพิมพ์ที่ตาสามชาย นะครับตามภาพองค์นี้นะฮะตามที่ สโมสรเราได้วางหลักเกณฑ์ว่าเราดูความเก่าของเนื้อ ท่านผู้ชมจะเห็นว่า หลวงพ่อเงินพิมพ์ที่ตาองค์นี้นะฮะมีความแห้งนะฮะมีความแห้งในตัวมีความหดตัว แล้วมีการยุบ
มาชมใกล้ๆนะ
นะฮะมีการยุบย่น เป็นเกล็ดกระดี่มีแตก
มาชมใกล้ๆครับ
นะฮะเนื้อต่อแตกเป็นริ้วเป็นรอยและที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะ อย่างที่ผมบอกว่าจะขาดไม่ได้เลยก็คือ คราบออกไซด์ที่ดันมาจากภายใน นะฮะจะเห็นว่าคราบออกไซด์เนี่ยที่ดันเนี่ยตามซอกจะเห็นเป็น สีน้ำตาลสีแดง อะไรที่ติดคราบพวกนี้นะฮะล้างยังไงก็ล้างไม่ออก ครับ เพราะว่าความเป็นธรรมชาติเนี่ยนะฮะเขาจะฟ้องในตัวองค์พระให้เห็นเลยว่าความเป็นธรรมชาติความเก่า คืออย่างที่ อย่างที่เรียนไปนะฮะว่าความธรรมชาติเนี่ยมันไม่ใช่ว่า อา อายุไม่เท่าไหร่แล้วมันจะเกิดขึ้นได้เขาต้องใช้เวลา คือนี่เป็นกฎธรรมชาติของของโลหะว่าหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องคลายตัวคลายตัวออกมาตามที่เห็นตามภาพนะภาพพระองค์นี้นะก็ก็เหมือนครบนะ ครบถ้วนเกี่ยวกับเรื่องความเก่า นะฮะความเป็นธรรมชาติแล้วก็กลมกลืนสอดคล้องกัน ครบถ้วนครับครับ
ต่อไปครับต่อไปครับนี่พิมพ์ที่ตาสามชายนะครับอันนี้นะครับองค์นี้นะครับ
องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ที่ตาสี่ชาย นะครับตามภาพก็เหมือนกัน นะฮะจะเห็นว่าเนื้อโลหะเนี่ยนะมีความแห้งนะฮะมีความแห้งให้เห็นชัดเจนเลย แห้งหดตัวมีความแห้งมีความหดตัวแล้วก็จะเห็นเป็นเกล็ดกระดี่เป็นตามมุ้งด้วยนะพระองค์นี้แล้วที่ขาดไม่ได้อย่างที่ผมบอกนะคือคราบออกไซด์ จะเห็นคราบออกไซด์เนี่ยที่ดันจากภายในนะฮะเป็นสีแดงสีน้ำตาลอยู่ตาม ฐานตามหน้าแข้งตามริ้วจีวรหรือตามซอกคออะไรพวกนี้นะฮะ
ออกไซด์อยู่ไหนฮะออกไซด์
ออกไซด์ก็คือคราบสนิมนะฮะเนี่ยตรงนี้สีแดง สีแดงสีน้ำตาลที่ติดตามเนี่ยเนี่ยคือสีแดงสีน้ำตาลที่ติดตามซอกตามอะไรอะไรพวกนี้ฮะซอกพระเนี่ยพวกนี้เป็นเป็นคราบซึ่งเขาโลหะเนี่ยเขาคลายตัวมีอายุเขาคลายตัวแล้วเขาก็จะดัน ดันดันออกมาจากภายใน นะฮะแล้วก็จะติดตามเนื้อพระ
ต่อครับ
แล้วก็จะกลมกลืนกัน
ขอดูห้าชายครับอันนี้ ดู
เอาสุทัศน์
อธิบายสั้นๆนี่นะเพราะว่าเรามีรูปอีกสิบหกรูปข้างล่างนะ
อ่า อ่านี่เป็นพิมพ์ขี้ตา ห้าชายก็เหมือนกัน นะฮะเหมือนกัน ความความแห้งความหดตัว ความเซ็ตตัวของโลหะแล้วก็มีคราบออกไซด์นะสีน้ำตาลสีนวลสีอมเขียว นะฮะก็กลมกลืนสอดคล้องกันเหมือนกัน นะครับ ก็ถือว่าก็ถือว่าธรรมชาติสอดคล้องกันสมบูรณ์แบบนะฮะครับ
ครับ
ครับมาหน่อย
อันนี้แหละครับ
ตามภาพนะฮะพระองค์นี้คือ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม นะฮะอย่างที่ผมบอกอะว่าเดิมคนจังหวัดพิจิตรเนี่ยเขาเรียกว่าพิมพ์เบ้าทุบ มือซ้ายนะฮะจะไม่มีจะมีมือไม่เหมือนว่าง่ามมือรองเขาก็เรียกกันว่าพิมพ์นิยมไม่มีมือรองนั่ง นะครับ ก็ก็เหมือนกันธรรมชาติเนี่ยนะพระองค์นี้เนี่ยคือมีความแห้งหดตัว แล้วก็ มีคราบออกไซด์ที่ตามซอกจะเห็นนะคราบสีออกไซด์สีน้ำตาล สีแดงติดตามเนื้อพระเต็มหมดเลยอันนี้มีพระองค์นี้ ถือว่าตามภาพถือว่าดูง่ายเพราะว่ามีมีความหดมีความย่นในตัวให้เห็นนะครับ
นะครับคือเราซักถามเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจ
ครับ
นะครับไอ้อันนั้นองค์นั้นมีมือรองนั่งเหรอ
ใช่ฮะมีมือรองนั่ง
แต่ขอดูหน่อยนะฮะมือรองนั่งช่วยชี้ให้ดูหน่อยมือรองนั่งอยู่ตรงไหนครับ
ใช่ฮะ
อ่ายกมาตรงนี้ยกมาตรงนี้
นี่ครับนี่ครับ
ยกยกมาตรงนี้ยกมาตรงนี้เลยนะ ตั้งคู่กันเลย อันไหนมือรองนั่งอันไหนไม่มี
นี่นะ
นี่ใต้ใต้มือนะครับ
อ่าอันนี้มีมือรองนั่ง
นี่ใต้มือนะ
อันนี้ไม่มีมือไม่มีมือรองนั่ง
ตามตามภาพองค์นี้นะฮะ เป็นหลวงพ่อเงินบางคลานจอบใหญ่องค์นี้เนี่ยฮะโดย นักเล่นพระเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า
อธิบาย
หนึ่งชาย นะครับตามภาพองค์นี้คือหนึ่งชายนะฮะ ท่านสังเกตดูนะฮะว่า หนึ่งชายหมายความว่า ตรงนี้เขาจะไม่มีรอย เขาเรียกว่ารอย รอยขั้น
รอยจีบอล
อ่ารอยขั้น รอยขั้นคือพวกนี้จะเสมอกันหมดเขาก็เรียกว่าหนึ่งชายส่วนองค์นี้เขาเรียกว่า จอบใหญ่สองชายก็จะมีรอยรอยรอยขั้นตรงนี้เห็นไหมเขาสังเกตคือเขาเขาสังเกตอยู่ตรงตรงนี้ที่มีรอยขั้นมันตัดตัดเขาเรียกว่าสองชาย นะฮะก็ จอบใหญ่ทั้งสององค์นี่ก็ถ้าดูตามภาพคือเป็นเป็นพระอย่างที่ผมบอกต้องมีความแห้งมีความหดตัว นะฮะ
อันนี้ตอนนี้ดูตรงนี้ก็คล้ายๆกันนะ ตรงหูเนี่ย
อันนั้นเป็นเป็นรูปแบบนะเป็นรูปแบบเป็นรูปแบบนะฮะเป็นรูปแบบ แล้วก็ เนื้อสังเกตดูนะฮะหลวงพ่อเงินเนี่ยนะฮะ
เนื้อชัดเจน
เนื้อ ความเก่าของเนื้อเนี่ยนะยังไงก็แล้วแต่นี่ฮะ จะต้องมีความเป็นธรรมชาติเนี่ยดีเหมือนกันแต่เนื้อเนี่ย แตกต่างกัน เพราะว่าหนึ่งเนี่ยหลวงพ่อเงินเนี่ยนะฮะสร้างเนี่ยหลายวาระมาก
คนคนละครั้งคนละคราว
อ่าคนละครั้งหลายวาระถึงแม้ว่าบางทีเนี่ยจะสร้างวาระเดียวกันเนี่ยนะฮะเนื้อก็ยังแตกต่างกันเพราะว่า หนึ่งเนี่ยนะฮะเวลาเขาเทหล่อโบราณแบบชาวบ้านเนี่ยส่วนที่เป็นทองคำที่หนักเนี่ยก็จะอยู่ก้น ส่วนที่เบาก็จะลอยขึ้นมานะฮะแล้วการเปลี่ยนแปลงของเนื้อโลหะเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมการใช้ไม่ใช้พระใช้ก็อีกแบบหนึ่งพระไม่ใช้ก็อีกแบบหนึ่ง
ครับครับอ้าว
ครับ
คราวนี้มาจอบเล็ก วางทีเดียวเลยได้นะฮะจะได้ดูความแตกต่างกันว่า จอบเล็กแต่ละองค์เนี่ย รูปลักษณ์เหมือนกันไหม นะครับ
ตามตามภาพนะฮะ
เดี๋ยวนะฮะอันนี้อันนี้รูปนี้มาที่
ขยับไปมั้ง
เออนี่แหละนี่แหละ
ตามภาพนะฮะที่ ที่สโมสรเราเรานำเสนอเนี่ยนะฮะจอบเล็กเนี่ยทั้งหมดมีมีอยู่สี่พิมพ์
สี่พิมพ์
ที่วงการพระหรือนักสะสมเขาเขาเล่นกันนะฮะก็คือ
อันนี้เรียกว่าพิมพ์อะไรครับคุณสุทัศน์
อ่า ซ้ายสุดนะฮะซ้ายสุดนั่น
อ่าเดี๋ยว โทษนะครับผม อันนี้พิมพ์แข้งติดครับผมเป็นพิมพ์แข้งติด
แข้งติด แข้งติด ครับพิมพ์แข้งติด
แข้งติดครับแข้งติดก็คือลักษณะนี่นะครับ
แท่งติดตรงไหนชี้หน่อยชี้หน่อย
อ่านี่นะครับผมพิมพ์แข้งติด
ชัด นะ
นะครับ
สุทัศน์
แข้งติด
ครับผม อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเสริมให้พี่
แข้งติด
ครับพิมพ์พิมพ์แข้งติด
นะพิมพ์แข้งติดแข้งติดก็คือจะมีนะมีเส้นเส้นวิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ
จะติดกัน เชื่อมต่อกันนะฮะ
อ่าเชื่อมต่อให้ดูให้สังเกตแต่ละองค์นะครับว่าอ่าองค์จะจะไม่มีอ่าเส้นเชื่อมระหว่างแข้งตรงนี้ครับเลยเรียกว่าแข้งติดนะครับ
อ๋อ อ่าแล้วอันนี้แหละครับเรียกว่าพิมพ์อะไรครับ
อ่าอ่า
พิมพ์แข้งตรงนะนี่แข้งตรงนะครับ
อ่าอันนี้แข้งตรง
แข้ง
นะครับ
ดู
ตรง
ครับอ่า
หน้าแข้งเห็นไหมจะตรงเห็นไหม
เส้นนี้ตรง
อ่าเส้นตรงเลยจะไม่มีเส้นขั้นนะครับ
อ่า หน้าแข้งจะตรงเลย
จะต่างกับองค์นู้นแล้วนะครับ
นะครับ
จะไม่มีเส้นขั้นเลยนะครับ
คือตอนนี้เราพอดูเนื้อรู้เรื่องแล้วว่าเนื้อ
ครับผม
ครับ
เก่าจริง
อ่า
ครับ
มีออกไซด์จริง
ครับ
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 ดันข้างในจริงหดจริงอ่ะองค์นี้นะครับดูตรงไหนครับ
ครับ องค์นี้พิมพ์ตาขีด
อ่า
นะฮะเป็นพิมพ์ตาขีดถ้าดูที่ตาขวาของพระนะจะลอย
ครับ อ่า นี่ครับดูที่ตานะครับ
ตาขวาของพระ
อ่าตาขวาขององค์ท่านนะครับ
จะเหมือน อ่าจะเหมือนเป็นเป็นขีดขีดลักษณะแบบนั้นเขาก็เขาก็เรียกว่าพิมพ์ตาขีด
อ่า
ตาถี่
ตาขีด
นะตาขีดตา
ตาจะมีขีด
ตา
ขีด
นะครับ
ตีตาตี
ครับผม
นะตาขีด
ตาขีด
แล้วหูผมสังเกตหูไม่เหมือนกันเนี่ย
บาง ไม่เหมือนนะเพราะว่าเท
อ๋อ
หูซ้ายเนี่ย
คนละพิมพ์กัน
คนละคนละพิมพ์รูปแบบการสร้างอ่ะออกมา
อ๋
อ่าคนละพิมพ์
ไม่เหมือนกันนะ
อ
กัน
ครับผม ครับ
ส่วนส่วนองค์นี้องค์สุดท้ายก็คือเท้ากระดก
แล้วแล้วองค์นี้นะครับ
อ่า
ชี้เลยตรงไหน
นะฮะเท้า
อ่านี่อ่านี่
นะ
กระดกเห็นไหมฮะ
กระดกนะครับ
อ๋อเท้าหงายขึ้นมา
อ่าเท้ากระดกเห็นไหม
อ่าปลายเท้าจะกระดกขึ้นนะครับ
อ่า
อ๋อ
ครับ
อ๋อแล้วครับก็อันนี้
จะสังเกตเห็น
จอบเล็ก
ครับสังเกตเห็นกรอบอ่ามีสี่พิมพ์นะฮะแล้วก็
มีสี่พิมพ์
ถ้าสังเกตดูนะฮะเนื้อหาของแต่ละองค์เนี่ยจะแตกต่างกัน แต่ ความเก่าและความเป็นธรรมชาติต้องมีเหมือนกันอย่างที่ผมได้เรียนให้บอกว่าหนึ่งเนี่ยจะต้องมีความแห้งมีความหดตัว แล้วก็มีค่าออกไซด์สำคัญที่สุด อย่างที่ อย่างที่เราบอกคือคราบออกไซด์เห็นไหมคราบออกไซด์สีเข้มๆเนี่ยสีน้ำตาลเข้มๆเนี่ยที่ตามหน้าแข้งก็ดีนะฮะหรือตามใต้ซอกฐานก็ดีหรือริ้วจีวรก็ดีเนี่ยเขามีความชัดเจนภาพนี้
รูปนี้เหรอเอามือชี้ด้วยดิ
รูปนี้รูปรูปนี้เลยครับรูปนี้ครับ
อ่าภาพ องค์เนี้ยองค์เนี้ยนะทันทัน
ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ
ทันยุคนั่นแหละนะทันยุค
ทันยุคครับผม อืม
ครับ
ทันยุค แล้วก็สิ่งสำคัญแล้วก็เดี๋ยว
โอเคอันนี้เก็บไป
ครับ
เดี๋ยวสิ่งสำคัญนะครับมีลูกบอลด้วยอ่า
อ่ะ
ครับ
ลูกบอลเนี่ยครับลูกบอลที่เป็นเม็ดเนี่ยนะครับอ่าเป็นการบ่งบอกว่าพระองค์เนี้ยสร้างในยุคอ่าโบราณจริงๆเพราะเกิดจากฟองอากาศที่จะซ่อนอยู่ตามกลีบเนี่ยเขาเรียกว่าลูกบอล
โบราณ อ๋อเรียกว่าลูกบอล
อ่าภาษาพระนะครับเวลาเทแม่พิมพ์ไปนะครับ
อ๋อครับ
มันก็จะผุดแล้วก็ซ่อนออกมาแบบนี้นะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่จะพิจารณาหลวงพ่อเงินได้นะครับจุดนี้ครับผม
เออ อ๋อ ความรู้
ครับ
ผมก็เพิ่งได้ยินว่าดูว่ามีฟองอากาศลูกบอล
ตาม
ครับ
ตรงนี้แหละครับ
ตามภาพคือพิมพ์ขี้ตาสามชาย องค์นี้ก็องค์นี้ก็ทันทันในยุคหลวงพ่อเงินนะท่านผู้ชมจะสังเกตดูความความแห้งของเขาเห็นไหมความแห้งความ
ครับ
โอเคเอาละครับ
หดตัว แล้วคราบออกไซด์สีแดงเห็นไหมที่ปกที่
นี่ครับนี่ครับภาพไซที่ที่
อ๋อ
ดันออกมาเห็นไหมตาม
คุณ
ออกไซด์เก่า
ซอก อ่านี่นะฮะนี่มันคือบ่งบอกถึงว่าพระเนี่ยมีอายุครับ
อ่าครับอ้าวเอาขึ้นมาใหม่อีกสามองค์เอาละครับอันนี้องค์ที่เสร็จแล้วครับ
อ่าอันนี้หลวงพ่อเงินนะครับ
อันนี้แข้งตรงว่ะ
พิมพ์อ่าจอบเล็กจอบเล็กพิมพ์พิมพ์แข้งพิมพ์แข้งตรง
เออ
อันนี้ก็ดูง่ายนะเพียงแต่ว่าผิวพระเนี่ยเขาไม่ได้เปิด
ดูง่าย
นะครับผิวพระเขาไม่ได้เปิดก็มีรอยยุบรอยย่นแล้วก็แห้งของพระเนี่ยแห้งจริงนะครับรูเป็นธรรมชาตินะครับอาจะมีสังเกตอ่าตัวจริงเอานี้นี่ก็คือตัวจริงเหมือนกันนะครับโอเคครับผม
แห้งจริง แห้งจริงคนตัวจริง โอเคอันนี้ออกไปอันนี้แหละครับ
อ่าอันนี้ อ่าเป็นพิมพ์ขี้ตาอันนี้เป็นรูปแบบ
สามชาย
สามชายนะครับเป็นรูปแบบการสร้างแบบโบราณจริงๆอ่าองค์นี้ก็โอเคนะครับอ่าผิว
มีลูกบอล
อ่ามีลูกบอลแล้วก็มีเนี่ยครับคราบออกไซด์ที่ผุดออกมานะครับที่เบ้านะครับอ่าองค์นี้ก็ถึงอ่าทันยุคหลวงพ่อเงินนะครับผมครับ อาจจะภาพต่อไปเลยนะครับผม อ่าตรงนี้
องค์นี้องค์นี้ผมดูตามภาพแล้วเนี่ยนะผมผมมองว่าไม่ทันยุคท่านนะ
เออ อืม
เพราะว่าหนึ่งเนี่ยสังเกตดูเนื้อหานะเนื้อหาเขาเนี่ยจะมีความกระด้าง เห็นไหมกระด้าง แล้วแล้วกระด้างแล้วก็ อย่างที่บอกนะว่าแข็งทุกอย่างเนี่ยนะฮะความเปลี่ยนแปลงธรรมชาติเนี่ยนะฮะมันจะต้องสอดคล้องรองรับกันมันจะขาดอย่างหนึ่งอย่างใดไม่ได้ ใช่ไหมแต่นี้ว่าหนึ่งเนี่ยเนื้อเขาออกแข็งกระด้างไป ผมว่ายุคหลังนะฮะภาพนี้
อ่าครับ
โอเคครับผม
มองไม่ค่อยเห็น
ตรงนี้ดี
อ่าโอเคครับอ่าองค์นี้ก็พิมพ์ใหญ่และจอบใหญ่นะครับอ่าสังเกตจอบใหญ่คือก็เราก็จะสังเกตไข่ปลาที่วิ่งรอบนี่ครับจะต่างกับจอบเล็กนะครับไข่ปลาอันนี้ก็มีรอยยุบรอยย่นพระองค์นี้ก็ดูง่ายเพราะว่าเกิดจากการสัมผัสแล้วนะครับมีคราบขี้เบ้าตามซอกนะครับองค์นี้ก็ถือว่าดูง่ายดูเป็นธรรมชาติ
ครับ
คือก็จะแห้ง
ครับผม อ่าแล้วก็ในการเหมือนดูว่าไอ้ภาพลักษณ์หลวงพ่อเงินบางคนหน้าหันหน้าซ้ายขวานี่เราอันนั้นมันเป็นการจำกัดแม่พิมพ์ที่เขากำหนดขึ้นมาเราไม่ต้องไปสนใจนะครับโอเคครับผม
อ่ะ อ้าว
อ่าอันนี้หลวงพ่อเงินพิมพ์ที่ตาอ่า
สี่สี่ชาย
สี่ชายนะครับอันนี้ก็ดูง่ายนะครับหล่อโบราณนะจะผิวจะเป็นแอ่งกระทะนะครับที่เป็นจุดๆเนี่ยเขาเรียกแอ่งกระทะเกิดจากฟองอากาศนะครับแล้วก็จะมีคราบออกไซด์เหมือนกันเนี่ยเนี่ยเม็ดลูกบอลเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับที่เห็นนะครับ
แล้วเล็กๆนั่นคืออะไรฮะ
ในครับผม
ลูกบอลเหรอ
ลูกบอลครับเนี่ยเม็ดเล็กที่เกาะเนี่ยคือคราบลูกบอลอ่ามันผุดออกมานะครับแล้วก็มีคราบออกไซด์อย่างที่บอกนะครับผิวเนี่ยคือแห้งแล้วก็แห้งจริงๆเวลาเราดูพระหลวงพ่อเงินเนี่ยเราบอกเออมันต้องแห้งแห้งยังไงต้องแห้งถึงขนาดด้วยนะครับผมต้องพิจารณาแล้วก็ให้มันกลมกลืนกันทั้งหมดนะครับผมครับ
อ้าวองค์นี้แหละครับ
อ่า อ่า อันนี้หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับอันนี้ก็ดูพิมพ์มือรองนั่งนะครับนี่มือรองนั่งปกติจะตัดตรงนี้ไปก็จะไม่เห็นนะครับอันนี้มือรองนั่งจะอยู่นี่นะครับอ่าเป็นพระที่ดูง่ายนะครับผิวก็ไม่เปิดเหมือนกันนะครับสังเกตดูจากเป็นแอ่งกระทะดูจากความเป็นธรรมชาติแล้วก็กลมกลืนกันทั้งหมดนะครับครับผม
ลูกบอลก็มีลูกลูกบอลก็มีด้วย
มีลูกบอลด้วย มีลูกบอลซ่อนนะครับเนี่ยถ้าเกิดดูพระแบบหล่อโบราณนะครับลูกบอลเนี่ยเป็นหลักสำคัญอย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าการเทเนี่ยมันจะเกิดฟองอากาศและดันออกมานะครับ
ดูใบหน้าพอจะรู้ไหมว่าเป็นยังไงหรือว่าดูไม่รู้ใบหน้าดูรูปร่าง
ครับ อ๋อดู ใบหน้าเนี่ยมันก็จะฟ้องลักษณะว่าเป็นพิมพ์นิยมหรือพิมพ์ขี้ตาบางคนหลวงพ่อเงินเนี่ยยิ้มมีรักยิ้มบางยิ้มมากยิ้มน้อยแต่ว่ามันเป็นแบบพิมพ์ของหลวงพ่อเงินแค่นั้น
แบบยิ้ม
แบบยิ้มก็คือดูว่า เป็นพิมพ์นิยมหรือพิมพ์ขี้ตาแยกได้แค่นี้เองนะครับ
คือยังไง
ครับผมเพราะว่า
ถ้าพิมพ์พิมพ์พิมพ์ที่ตาไม่ค่อยยิ้ม
พิมพ์ขี้ตาก็คือมันก็มียิ้มเหมือนกันแต่ว่ามันจะต่างกันแค่ลูกตานะถ้าพิมพ์ขี้ตามันจะมีขี้ตาอยู่
อ่า
เขาก็เลยเรียกว่าพิมพ์ขี้ตาแล้วก็รูปริ้วจีวรแล้วก็ พวกเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรนะพี่จอนนะใช่ พิมพ์พิมพ์ขี้ตาเนี่ยก็เรียกว่า
เบ้าทุก
เป็นเป็นเขาเรียกว่าสี่ชายห้าชายคือจะต่างกันในรูปเรื่องจีวรแค่นี้เองนะครับ
อ๋อ
อย่างจอบเล็กเนี่ยยังไงก็ช่วยอธิบายให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจง่ายๆนิดนึง
ครับ
ครับ
เพราะว่าคลิปนี้มีประโยชน์มากเพราะว่าเพราะว่า จอบเล็กอะไรต่ออะไรบางที
ตามภาพ
ดูไม่รู้เรื่องเลย
อืมเออหลวงพ่อ
อ้าว เชิญครับ
หลวงพ่อเงินเราเนี่ยนะคือเราต้องดูดูว่า บางทีมันสวยหรือไม่สวยแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าเอาความเป็นจริงอันนี้ก็ผมว่าไม่น่าจะทันยุคนะครับไม่ทันหลวงพ่อเงินนะครับคือการรอยยุบแล้วก็โลหะที่ปรากฏเนี่ยมันเป็นเนื้ออันเดียวกันหมดเลยนะครับผมเออความหลากหลายของหลวงพ่อเงินจริงๆมันต้องมีหลากหลายเนื้อนะครับผสม
อันนี้ ครับ ดูแล้วมันใหม่อะ
อ่ามันยังไม่ทันไม่ถึงนะครับ
คือ คือเขาจะฟ้อง
อืม โอเคครับผม
อันนี้นี่ก่อนนะ ขออธิบายคำให้ดูใหม่ดูยังไงนะให้อธิบายท่านผู้ชมได้ฟังชี้ตรงไหนได้ไหมว่าดูใหม่ มันชี้ตรงไหนได้ไหม
ก็ คือคือเขา พูดง่ายๆนะฮะว่าอย่างที่ผมบอกอะอย่างที่ที่หลักเกณฑ์ของของไอ้สโมสรเราวางไว้เนี่ยนะฮะความเก่าเนี่ยก็ต้องมีความแห้งอันนี้ยังไม่แห้งนะ
อันนี้ถือว่าไม่แห้งใช่ไหมเราดูจากขอบใช่ไหม
ยังไม่แห้ง ครับผม
อ่าใช่เนื้อจะดู
คือคืออันนี้นะฮะสำคัญมากคือมือใหม่ไม่รู้เรื่อง
ใช่ คือคือเนื้อไม่แห้ง
เราต้องพูดให้ยังมือใหม่รู้เรื่องนิดนึง
เนื้อไม่แห้ง
นะอย่างนี้ดู
นะฮะแล้วสังเกต
ดูอันแรกเลยว่าเนื้อไม่แห้ง
เนื้อไม่แห้งนะเนื้อเนื้อถูกต้องนะ
แล้วออกไซด์ก็ดูเป็น
อ่าไม่มี
ข้างนอกแล้วไม่ค่อยมี
แทบไม่มีเลยแทบไม่มีเลยออกไซด์ไม่มีเลย
ออกไซด์ไม่มีนะ
อ่า
ไอ้ลูกบอลอะไรไม่ต้องพูดถึงไม่มี
ครับผมไม่มีเลยนะครับ
เพราะว่า
ไม่มี
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าเราดูเนี่ยดูความแห้งว่าเนื้อเขาเหมือนยังเนื้อสดอยู่
เอออาจารย์ครับมาแล้ว อาจารย์ที่ไหนอยู่ ตอนนี้เรากำลังถ่ายคลิป
เชิญเชิญเชิญ ครับ
อ่าโอเคอ่ะองค์นี้
โอ้องค์นี้ดูง่ายเลยอันนี้ไม่ต้อง
ครับ
ฮะ
คืออันนี้อันนี้
อันนี้เป็นพิมพ์นิยม
อ่าเป็นพิมพ์นิยมที่สวยงามเลย
พิมพ์นิยมไม่มีมือรองนั่ง
ครับ
ท่านสังเกตดูนะตามภาพเลยนะ
แท้
ธรรมชาติถูกต้องธรรมชาติมาเต็มเลยเป็นพระดูง่าย เห็นไหมมีความแห้งหดตัวถึงแม้จะมีการแต่งรอยตะไบหน่อย เข้าใจไหมฮะแต่ว่าความสวยงามกลมกลืนเป็นธรรมชาติมีความแห้งหดตัวชัดเจน ภาพเนี้ย
เออแล้วที่คราบนี่มันออกไซด์เขียวๆเหรอหรือ
อย่างที่นี่อาจารย์
ขี้เบ้าขี้เบ้าเป็น
ว่าอะไร
ไม่จำเป็นนะ
ถ้าดำเนี่ยจะเป็นขี้เบ้านะครับ
อันนั้นเป็นมันมันเป็นเรื่องพิมพ์นะ
อ่าถ้าเกิดเป็นคราบดำเนี่ยจะเป็นขี้เบ้า
คือพิมพ์เนี่ยมันอยู่ที่คนปั้นนะ
อ่าถ้าเกิดเป็นคราบแดงๆที่เกาะตามผิวเนี่ยคือคราบออกไซด์
อ่า ใครคนปั้นเนี่ยปั้นเขาจะปั้นมีก็ได้ไม่มีก็ได้
อ่าที่อ่ามันเป็นอายุของมันที่ถูกผลักดันออกมาต้องใส่ต้องอาศัยอ่าระยะเวลานานๆถึงจะเกิดคราบ
คือหลวงพ่อเงินเนี่ยดีไม่ดีเนี่ย มันจะต้องตัดสินด้วยความเก่าดูเนื้อดูเนื้อมันออก
พิมพ์นี่ไม่สำคัญ
ออกไซด์ออกมาได้
ไม่สำคัญนะเพราะว่าเราดู
เท่าไหร่
เดี๋ยวอาจารย์โทษพี่
ความเก่าเรารู้แล้ว
ถามใกล้ๆเลย
ครับ
อ่าจอร์จอธิบายคุณสาลีอธิบายถามใกล้ๆที่เขาถามว่าอะไร
ครับ คือได้ครับถามได้
พี่ถามว่าอะไร
ที่ที่ผมถามอาจารย์เนี่ยคือ พิมพ์นิยมเนี่ยถ้าไม่มีมือรองนั่งเนี่ยเขาบอกว่าต้องมีตาพระอินทร์
คือที่เขาพูดกันแบบนั้นน่ะนั่นคือเป็นรูปแบบของพิมพ์ ผมถามว่าใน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 รูปแบบของพิมพ์เนี่ยที่เขาพูดว่าจะต้องมีตาพระอินทร์เนี่ยนะฮะ ถ้าถามกลับไปว่าหนึ่งเนี่ยท่านทราบได้ยังไงว่าพระแท้ต้องมีตาพระอินทร์อ่าถ้าเขาอธิบายได้ไหมผมเชื่อว่าเขาอธิบายไม่ได้อันนั้นคือเป็นรูปแบบของพิมพ์ เพราะพิมพ์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนปั้น นะฮะเราไม่สามารถทราบได้แล้วว่าใครปั้นแล้วปั้นกี่คนเขาจะปั้นแบบไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะสโมสรเราถึงได้ข้อสรุปว่าเราต้องดูความเก่าของเนื้อเนี่ยความเก่าความเป็นธรรมชาติกลมกลืนเนี่ยมาก่อนถ้าความเก่าได้เราสันนิษฐานว่าพระองค์นี้ทันอยู่ในยุคท่าน นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
ครับผม
มีอะไรถามได้นะครับ อ่ารูปต่อไปครับ ในนี้เขียนว่าเนื้อทองผสม อาเชิญครับ
คือคือพระองค์นี้ก็เป็นพิมพ์นิยม เป็นพิมพ์นิยมก็ตามภาพก็ถือว่าโอเคนะมีความมีความแห้ง นะฮะมีความแห้งแล้วสำคัญนี่มีมีคราบออกไซด์ออกมาเห็น คราบออกไซด์สีแดงสีน้ำตาลอะไรพวกนี้ ครับ ถือว่าถือว่าทันในยุคท่าน
นี่เป็นลูกๆนิดหน่อย
ครับผมเรื่อยหน่อยแล้วก็ผิวก็เป็นเป็นแอ่งกระทะนะครับเป็นจุดๆๆนะครับเนี่ยทางนั้นเลยแล้วก็ฐานเนี่ยก็เป็นการสร้างแบบโบราณมันคือดูสัดส่วนแล้วก็คือกลมกลืนกันหมดนะครับ
โอเคนะ
ถือนี่ถือว่าทันหลวงพ่อเงิน
อ๋อครับอย่างนี้ถือว่าทำหลวงพ่อเงินหมดยังครับ
ครับผม อ่าอันนี้จอบใหญ่เดี๋ยวก่อนนะครับ
จอบใหญ่
อ่าอันนี้ก็ดูจากภาพนะก็เป็นภาพที่ทันหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับก็คือนะดูจากภาพดูจากโลหะนะครับนี่คือการหล่อโบราณดูดูหลวงพ่อเงินก่อนเราต้องดูว่าพระหลวงพ่อเงินน่ะเป็นพระที่หล่อโบราณเราก็ต้องดูความเป็นโบราณก่อนนะครับ
ดูความคือดูโลหะ
อ่า อ่าดูโลหะเป็นว่าหล่อโบราณไหมที่ก็มาดูโลหะอ่าความเป็นธรรมชาติก็มีคราบออกไซด์ขึ้นนะครับแล้วก็ผิวก็เป็นอ่าเป็นรูเป็นแอ่งกระทะนะครับ
ดูโลหะ
อ่า
ยังไงยังไงความเก่า
นะครับผม
ความเก่า
คือคือภาพภาพพระหล่อโบราณเนี่ยคือต่างๆเนี่ยอ่ามันจะหลอกหลอกไม่ได้หรอกเพราะว่าความเป็นธรรมชาติเนี่ยอ่ามันมันบ่งบอกเองนะครับมันบ่งบอกเองอ่า
มี
อ่าองค์นี้นี่
คือคือพระองค์เนี้ยมันเป็นพระที่จะบอกว่าแก่ทอง
แล้วหล่อโบราณสามารถไม่สามารถควบคุม
นะครับ คือแก่ทองอ่าการพิจารณา
และควบคุม
อ่ามันเป็นเนื้อเดียวกันกลมกลืนกันหมดเลยนะครับ อันนี้ต้องต้องอ่ามีถามว่าสวยไหมพระองค์นี้เป็นพระที่สวย นะครับสวยแล้วก็มีเม็ดลูกบอลนะครับอันนี้คือเนื้อแก่ทองเนี่ย
เนื้อเนื้ออะไรนะครับอีกที
เนื้อคือเนื้อพระที่แก่ทอง
แก่ทองอ๋อแก่ทองนะฮะคือใส่ทองมากฟังกันเถอะ
ใช่ครับคือแก่ทองอ่า อ่าแก่ทอง นี่เรามันแยกไม่ออกเราก็ดูความเป็นธรรมชาติก็จะมีลูกบอลนะครับมีลูกบอลที่ซ่อนอยู่นะครับครับผม
เนี่ยเห็นไหมเขามีเขามีหดตัวเห็นไหม
อ่ามีการยุบทีนี้เราสังเกตจากพิมพ์พระเนี่ยเห็นไหมยุบแล้วแห้งเนี่ยเนี่ยยุบ
อ๋อตรงนี้ยุบใช่ไหม
ใช่ใช่คือความเป็นธรรมชาติเขาบอกเอาไว้
แต่ว่าออกไซด์มันมีน้อยเพราะว่าเป็นแก่ทอง
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นพระที่แก่ทอง
แก่ทองถูกต้อง
ใช่ไหม
อ่า
แก่ทอง
นะถูกต้องแก่ทอง
ครับครับผม
แก่ทองนะ
อ่าตรงนี้แก่ทอง
ครับ ครับผม
แต่ถ้าลูกบอลก็ยังมีให้เห็นทั่วไปแก่ท
อ่าครับผมตาม ซอกตามซอกพระแล้วแต่มุมครับ
เนี่ยจมูกเนี่ยใช่ไหมฮะ
ครับผม
ก็ว่างั้นน่ะ
ครับ
ก็เหมือนพระ
ส่วนใหญ่ ลูกบอลเนี่ยจะซ่อนอยู่ตามซอกมากกว่า
ได้
อ๋อ
ตามซอกพระนะครับผม
อ่าครับต่อไป
ครับ
หมดแล้วเหรอครับ